สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกทุกท่านเนาะจ้า มื้อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้โอปอพารวย เบิกทรัพย์พารวยสิพา พ่อแม่พี่น้อง โทรสัมผัส แม่หมอนะคะ แม่ไม่อยากดังเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นนัดปล่อยจากมือนี่นัดปล่อยเลขนะคะ หลังจากวิ่ง9มาตัวเดียวเนาะค่ะเลขของแม่หมอ ก็มีทั้งเลขลับแล้วก็เลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ เขามาแล้วค่ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็ โทรเอาฝนก็ตกนะจ๊ะ เดินทางไปเฮ็ดคลิปทำคลิปก็ลำบาก แล้วก็จะมีสายลับสายโทร นะคะ สายลับเพิ่นกะบ่ออกกล้องเอาแต่เลขมาให้ปล่อยก็มีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าดูก็มีเนาะจ้ะ FC ก็มีเทิงโทรเทิง เฮ็ดคลิปเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะจ้ะ ช่วงนี้สายโทรจำแม่นนะคะ สายโทรเข้าบ่อยเนาะค่ะ แอดก็เลยได้โทรสัมผัสงวดที่แล้วค่ะ รู้สึกว่าสิเน้นไปทางสายโทรหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แนวทางมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ ชอบก็จังตาม ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะค่ะก็ใส่สติในการดึงฉลากกินแบ่งเนาะค่ะก็บ่ได้สนับสนุน ในการเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ เสนอเป็นการวิเคราะห์แนวทางสถิติความเป็นไปได้เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้ะเนาะ
อีกครึ่งชั่วโมงค่อยโทรได้ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวเฮา มารอเนาะ รอแม่หมอกำลังเก็งเลขพอดีพอดีโทรไปจังหวะพอดี เดี๋ยวอีกสักครู่ให้เพิ่นคำนวณจับคู่กันเขาก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะปล่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ จะ9 โมงแล้วนะคะก็โทรเช้าอยู่ กำลังจับเลขพอดีนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์กดรอไว้ถ่าเนาะจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
บ่ฝันเด้อบ่ฝัน
แม่วันฝันบ่จ้า
เลขสัญจรเป็นจังใดบุก็บ่แน่ก็มันสิออกแม่อาจสิฝันจังซี่นะ
<laughs> ค่ะ ก่อนอื่นสวัสดีแม่หมอค่ะ
สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์สวัสดี FC ทุกคน
โอ้จ้า ตามนัดเนาะจ้าเนาะหลังคืนวันพระ
ค่ะ งวดที่แล้ว FC ถูกกันไหมเนาะ
จังว่านั่นแนว
67 67 65 57ฟันบน FC ถูกไหมเนาะ
สิบ่ถือกอยู่บ่แม่ชุ่มโทรไปเพิ่นถือกบ่
บ่มีหม่องฟิว
<laughs>
ผมมีหมองฟิวเลย
ค่ะ
หลวงปู่อยู่ยโสยังโทษก่อนหมู่
โอ้
เพิ่นหนักเด้เฮาว่าฟันบนโอ้เพิ่นได้เงินแสนตัวพันน่ะคือพันเงินพันเงินเลย
อืม ปา ด67นำบ่จ้า
67 65 57 ปูกับฟันมันกือมๆนี่แล้วคงว่าฟันบนเนาะสั่น
อ ม บัดนี้เลขวิ่งแม่ก็อยู่หลักเก่าบ่จ้าหลักเก่าคือเก่า
เลขวิ่งนี่9นั่นแหละ9กับ8นะฟันบนน่ะ9กับ8นะ
ค่ะ9กับ8
ค่ะล่างนี่ฟันล่าง1กับ0
ล่าง1กับ0
ค่ะ เลขมันก็ยังไม่นิ่งบัดนี้เลขสัญจรนะเบิกทรัพย์เราก็ปล่อยเลขวิ่งให้ FC ก่อน
จ้า
บอกเลยเลขมันต้องมีมาให้เห็นนี่แหละ1กับ0นี่สวยมากล่างน่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเอาเลขล่างนะ FC ก็มี09
อัน ล่างบ่จ้า
เลขล่าง19
เดี๋ยวนะแม่ล่างอันตัวแรกมี09
19
ฮะ09แม่นบ่
09กับ 19ค่ะ
โอ้ 09
19
19 ล่าง
ให้ FC ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อน
จ้า
ค่ะ
บนเด้จ้ายังบ่ทันได้
บนมันก็มี ปล่อยเลยบอก แม่ก็ทำได้9เนาะ
การ จ้าจ้าปล่อยเลยก็ได้แม่เฮาก็มาฟันเอาโค้งสุดท้ายคันแม่ว่าคันได้
บนของแม่มี87
บน87จ้า
มี87เด็ด87 78นะ มันจะขึ้นบนลงล่างคุณแม่ก็ไม่รู้และตัวรองมัน79เบิกทรัพย์
79 87กับ79
ค่ะ ค่ะมันมีอย่างนี้
ค่ะ
แต่แม่คิดว่างวดนี้เลข9มันจะมา
อืมแม่มั่นใจเก้า
มั่นใจ9มากเลย
แต่ว่าบ่ทันได้ฝัน
ถ้า 9 มาฟันล่างเลย09 19บนหรือล่างวิ่งไปเลย
ค่ะ
FC เลข9สวยมาก8รอง9เด่นนะคะบน
ค่ะ
8รอง9เด่นวิ่งบน
เลขวิ่งนี่บ่ทันหลุดบ่จ้ะแม่
นี่โอ้มันยังไม่หลุดสักทีเลยขนาดว่ามันหลุดมันก็ยังเข้าตอนที่มันออกไอ้46นะเบิกทรัพย์
ค่ะ
46แม่ปล่อย06แต่ FC แม่คนเก่าแม่ก็เลยว่าถ้าอยากให้ชัวร์ก็วิ่ง0กับ6นั่นแหละลูกแม่ก็ว่าอย่างนี้
ค่ะ
มันก็เข้าชนบนชนล่างนี่แหละเลขวิ่งแล้วโค้งสุดท้ายไงที่เบิกทรัพย์ว่าหลุดไปงวดหนึ่งนะ
เออๆจ้า
แม่ยังบอกมันจะหลุดได้ไงโค้งสุดท้ายก็เข้า6446ฟันล่างให้อยู่จนดอก ไม่หลุดนะคะ แต่เราไม่ได้เอาออกหรือว่าแม่ให้เบิกทรัพย์อยู่
ค่ะ โอ้ บ่ได้ให้
06 64 62แม่ให้อยู่ไม่ใช่บอก
บ่ได้แม่
แม่นบอ
แม่ให้ FC แม่บ่ายสองแม่ว่าน่ะ
โอ้ย กะสิแม่นล่ำผิดท่อนตัวกัน
จ้าแม่ให้แต่ FC ช่วงบ่ายสองว่าเลขหลานน่ะแม่
ล่ำ ล่ำผิด ใช่
เออแต่เบิกทรัพย์หันบ่ได้ลง
มันแปลกไหมอ่ะเบิกทรัพย์
เออ
ยังมาฟัน67ล่างอีกเนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เนาะ
คือมันเป็นสัญจรแม่ก็ยัง หาตัวฟันบ่ทันได้บ่ทันนิ่งเนาะค่ะอันนี้เอาหยิบลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ยังไม่นิ่ง ยังไม่นิ่ง ค่ะยังไม่นิ่ง ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไปซะก่อนมีเท่านี้ล่ะเดี๋ยวถ้าวันใกล้ๆจะออกนะเบิกทรัพย์ใกล้วันที่จะออกนะ
คร่าวๆจ้า
เอาวันใกล้ที่จะออกนะเบิกทรัพย์โทรมาเลยวันที่จะออกนะแม่จะยุ่ง
ค่ะ อ๋อจ้าได้ใกล้ๆพุ่นละแม่เดี๋ยวสิโทรเอาอีก
สมมติว่ามันจะออกมืออื่นมือนี้เบิกทรัพย์โทรหาแม่เลยก็ได้
จ้าเพราะว่าหนูก็คิดพ้อแม่พอดี
บัดถ้าแม่ฝันอีก
เออต้องรอแม่ฝันว่าฝันจั่งใดเนาะ
มันบ่ได้ฝันจิตมันนิ่งเกินมันเลยไม่ฝัน
อืม <laughs>
<laughs> สมาธิไปสมาธิมาหลับบ่รู้เรื่อง เบาใจขนาดเลย
เดี๋ยวรอฝันก็ได้
คิดว่านะ ชอบที่สุดเลยล่างใน0กับ1
แม่มักลาง
1909 FC ไปซื้อก่อน19กับ09นะคะ ล่างนะคะมี2หางก่อน
ค่ะ หยิบลอตเตอรี่ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ
ค่ะ19กับ09
19กับ09 09 19โอ้งวดบางหันนี่ค่ะว่าหาซื้อยากก็แม่
แม่นบางมองกระเต็มได้เบิกทรัพย์67น่ะ
อืม
เจ้ามักซักรับสายเลยวันออกโทรมามันถึงอั้นไม่ทัน
อื
ต้องเล่นอย่างนี้
ม ค่ะ มื้อวานมื้อเลขออกสิยังสิฟันเนาะค่ะ
วันเลขออกตั้งเป้าไว้เลย500สายก็จะรับ
อืม
นาทีต่อนาทีอย่าชวนคุยนะคะเอาเลขอย่างเดียว <laughs> วันนั้นน่ะ
<laughs> ถามเลขคือจบนะคะเนาะ
กันชวนข่อยเว้าแล้วข่อยบ่เว้าน้ำเด้อข่อยสิปล่อยเลขอย่างเดียว
มื้อสุด
เห็นบ่แม่ย้ำ67 67แม่ยังเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่เนาะ
เออแม่ว่าซื้อไม่ได้ซื้อ67เป็นโลดแม่ว่าบัตรสุดท้าย
ฟัน 67 เลย67ก็ยังมาบัดสุดท้ายแม่ก็ย้ำ2คำพุ่น โอ้ยแล้วลูกสอน เบิกทรัพย์ดูไลน์ยัง
ยังทันได้เปิดเดี๋ยวสิเปิดใหม่
เปิดไล่เบิ่งเลยแม่ซี่ลูกศรฟันจับคู่บนลูกศรแดงยิงคืนยิงซี่ไปทั้งเลข67นะ
จ้ะ
บ่ซื้อก็เงินแล้วสันดอก
<laughs> ลางเที่ยก็ซ้อนมานะซ้อนมาหลายหลายลาย
แม่นเฮาก็รับบ่ทันเนาะ
ลายมาที่แรกหายเออ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
รับบ่ทัน เป็นแนวทาง FC รอโค้งสุดท้ายคุณแม่คำนวณได้แค่นี้แหละ
รอ รอฟัน